สวัสดีครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับวันนี้ทุกท่านครับเราได้เมนูซุปมะเขือครับพี่น้องฮะโอ้ยกินกับหมูแดดเดียวนะครับของกล่องข้าวน้อยข้าแม่โอ้ยไม่ใช่กล่องข้าวน้อยแซ่บแน่นะครับที่เรากินกันไปวันก่อนอันนี้เป็นที่เราเอามาทำใหม่เลยนะครับเข้าหม้อลมร้อนเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูว่าเราทำยังไงง่ายๆครับแกะแล้วก็เดินหนีไปเลยประมาณสักสิบนาทีเราชอบกินแบบเกรียมๆสักนิดหนึ่งนะครับนี่เลยน่ากินมากทุกคนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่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 แซ่บๆเลยเด้นะครับ ดูเลยเกรียมๆกำลังดีเราชอบกินแบบนี้ครับไม่ชอบกินแบบว่า ดูดมือพร้อม <laughs> อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นเนื้อหรือเปล่านะครับแล้วก็มีกระติบข้าวเหนียวมาด้วยเต็มติบแบบเนี้ยนะครับ กินอาหารแบบว่าผู้ดีครับกินซุปแต่เป็นซุปบักเขือ <laughs> ซุปบักเขียนะฮะอ่ะเราจะบ้านบ้านไหนเสือเอิญนะครับกับว่าค่อยได้กินบันไดพี่น้องแต่ว่าคืออยากไหมเพราะว่ามีเงินหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวเนี่ยก็เลยคิดว่ากินกับอย่างน้อบัดเนี่ยอืม อืม อืมซุปบักเขียฮะซุปบักเขีย อืม ผักกระแยง อืม คือค่ะ เอาพริกฮะ อืมอร่อย ซื้อมานะครับเพราะว่าทำเองไม่เป็นซุปมะเขือ ติดมันนิดหน่อย อร่อยมาก อืม ติดมันนี่อร่อย กินกับสะระแหน่ครับสะระแหน่ เข้ากันเข้ากัน อืม ผักกระแยง สมัยเด็กๆอะครับ มันต้องกินเอากับต้มกบใช่ไหมนั่นแหละจำได้แค่ภาพแบบนั้นครับกินกับกินกับต้มกบใส่ลงไปแล้วมันจะน้ำมันจะหอมๆอืมสมัยก่อนนี่นะต้องเป็นช่วงที่แบบเขาทำนาเสร็จนะฮะเขาจะมีแบบผักกระแยงเนี่ยขึ้นตามท้องทุ่งนาแต่เนี่ยน่าจะเป็นแบบผักกระแยงปลูกนะเนาะแม่นบอกพี่น้อง อืม ทานซุปแบบพอดี มาเด้อกินข้าว หมูอร่อย มีช้อนมาด้วย กินคำใหญ่ๆเลย ให้มันสะใจ มีผักคอสมากินด้วย ทานผักด้วยครับ ทานซุปแบบผู้ดีฮะ ปั้นข้าวเหนียว แล้วก็คุยลงไป คุยคือกันคุยขี้อะฮะ จริงๆซุปมะเขือเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนะเราก็ว่ามันเหมือนแบบน้ำพริกหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ ของทางภาคเหนือ เยอะอยู่นะ ซื้อมาเยอะเลยฮะ เดี๋ยวได้กินกันแบบจุกๆเนาะ เหลือดีกว่าขาด นานๆทีกินก็อร่อยฮะ อืม ผักกระแยงอ่ะกินทุกครั้งเหมือนได้กินต้มกบเลยฮะ ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นอะ อือ เริ่มอิ่มละ หิวแห้ง เวลาหิวหิวอ่ะแล้วมานั่งกินนะครับมันจะอิ่มไวเนาะเนี่ยปั้นสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวหมดก็หมดเลย พอละ อิ่ม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะทุกคนเนาะกินแต่ซีฟู้ดอาหารทะเลลองมากินอาหารพื้นบ้านแบบนี้ดู อร่อยเหมือนกัน หอม หอมผักกระแยงยามฟ้าแดงค่ำลงมาคิดเครียดดอกสนา โอ๊ย เออถึกแน่พิษนะลองถึกแน่พิษนะ กินเท่าไหร่เหมือนก็ไม่ลดนะเพราะว่าจริงๆมันพูนขึ้นมาเลยฮะมันพูนออกมาเยอะๆเลยนะ อร่อย นานๆทีกินเนาะทุกคน กินอาหารพื้นบ้านบ้าง หมดแล้ว หนึ่ง หนึ่งคำปิดท้ายครับ อืม เอาละครับทุกคนจบไปเรียบร้อยแล้วกับเมนูผู้ดีซุปแต่เป็นซุป บักเขีย <laughs> อ๋อกินง่ายๆกินไปด้วยกันแบบนี้ละพี่น้องเนาะกินกันแซ่บๆไอ้ไอ้ผักขะแยงนี่พี่น้องนะครับ ที่แรกนั่นกระบหูดอกว่ามันกินสดในน้ำนะครับเพราะว่าแต่ก่อนก็เคยกินแต่ต้มใส่กบเนาะเออทีนี้เห็นยายเจ้ยนะครับยายเจ้ย สาวอีสานอะนะที่เพิ่นไปอยู่เมืองนอกเพิ่นกินก็เลยโอ้ยกินได้สันบอกก็เลยค่อยหามากินนะครับพี่น้องเอ้ยแซ่บเนาะพี่น้องเนาะอ่ะนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามใครที่ดูมาเรื่อยๆดูมาหลายคลิปแล้วยังไม่ได้กด Subscribe ฝากด้วยครับฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจแซ่บกินนัวไปน้ำกันนะพี่น้องเนาะดูไปกินไปนะครับเจริญอาหารกันไปแบบนี้นะครับอ่ะกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินขอบคุณและสวัสดีครับ